ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเซฟตี้คัทขอนแก่น เครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทอง ก็ได้ออกมาบริการพี่น้องอยู่บ้านเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามเด้อครับ ตรงนี้คืองานบริการนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็สีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ สีแล้วพอดีเครื่องมีปัญหานะครับ ข้าวออกมา ข้าวสารออกมาหลายนะครับ ข้าวสารออกมาหลาย ทีมงานเฮาก็ออกมาบริการให้เด้อครับ ก็ช่างสุขสันต์คือเก่าแหละครับ ลองหันหน้ามาดูครับ ช่างสุขสันต์คนรูปหล่อเมืองอุดรนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ก็ย้อนออกมาบริการลูกค้านะครับ อันนี้คืองานบริการหลังการขายนะครับเด้อ ขายแล้วเฮาบ่ได้หนีไปไสนะครับ ขายแล้วก็มีปัญหาโทรไปก็มีช่างออกมา มีทีมงานออกมาบริการให้คือเก่านะครับ มีการดัดสปริง เบิ่งหัวสีหัวขัดนะครับ ว่าเป็นจั่งใด แตกบ่ ขัดสปริง มีข้าวตันบ่นะครับ มีข้าวสารข้าวเอียงมาตันบ่ มีฮำมาตันบ่ครับ ก็เฮาตรวจเช็คให้ฟรีเลยครับเด้อพี่น้องครับ สนใจติดต่อได้ 0812635889 เด้อครับ ทีมงานจะออกมาบริการให้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ